หมายยาวอ่ะนี่ หน่วยนะ กวางก้าวก็ให้กวางไว้อย่างนั้นนะ แต่ก็ก้าวเจ้าบ้านของสังคมก็ให้หน่วยก็คุยไปมั่ง เปิดเจอไปมั่ง อย่าใจละมั่งไม่ใช่มาจำปืนนะเป็นนะเป็นการสืบสานนี่ ข้าได้แต่ก้าวบ่อยบ่มอยู่เอวมันกัดเขือนะหน่วยเองข้าก็เล่นกัดเขือหมดนะ อันนี้เราไม่ได้นะครับนะ เราไม่จะเป็นนักข่าวเข้าใจไหม นักข่าวจะไม่ว่าปรือเราได้รับบริการสารเราก็เล่นเราโตไปปนันใช่ไหมครับ เหมือนก็ไปเปล เราก็อยากรู้สักร้อยหนึ่งผลกันใช่ไหม ยิงกูนี่ถ้าไม่ได้เรื่องผลไม่ได้เลย แล้วมันรู้ดิกู มันเลยร่วงตรงกันเลย อย่าเล่นเรื่องกูเลยวะเรื่องผลกูเล็กได้นี่เดียวตรง ปัญญาว่า ปันปื้อปื้อก็แปลงไม่ยอดแล้วยังแปลงยาวนะ มัน ยอดปื้อยาว ไปลองครับแล้วกว่างเก้าเก้าเก้าจานเดียวนะ จานรองออกมาเร่งแล้วนะ ไม่กังวะ กล่องนึง ที่จริงแล้วไม่ใจว่าตดอะไรเรื่องเดียวได้นี่กับพี่น้องครับ อีตันเราก็บาเล่งแล้วแต่ว่าคือก็ใช่พ้นว่าปันเปลือสมัยก่อนนั้นคือเสี่ยแป้ง ในเหนือเวลามีเอ็ด ไรเอ็ดก็เอ็ดบางเรื่องบางอย่างคือ เมื่อก่อนว่ามีคดีคือคดีเขาพี่น้องครับทุก3 ปีแล้วคือมันไม่ได้ครบที่พี่น้องครับ เพื่อพอไม่ได้ครบเรื่องของปันนี้ก็ มันต้องติดต่อเนื่องพี่น้องครับ เป็นคดีคดีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ผมได้ยินท่านวัชรินทร์นะครับปานุรัตน์ และรองอธิบดีอัยการสำนวน การสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด เอามาแถลงกับรายการหนึ่ง แกว่าเสี่ยแป้งก็ไม่ใช่ว่าไปสั่งไป ไอ้ชวนดีหากมีมั่งอะไรไม่มีกับ มันเนี่ยไม่ใช่ชวนไม่ดีไม่ใช่ไม่มี คือว่าแต่ว่าเขาทำการเขาทำงานนะไม่มีปัญหาต่างกว่านี้กว่านี้หน่วยกวางแล้วนี่นะ ทางตำรวจกว่านี้ก็ทำมาดีแล้วตำรวจกว่านี้ก็มาดีแปลง คนนี้ที่ว่าแปลก็หมายเรื่องนะก็ยังดำเนินการเหมือนเดิมนะ เจ๊แปลงก็เจอว่าจารวดไอ้จารวดไอ้จัวนะหน่วยกำมือก็ได้ มันจำใหญ่ตายเรื่องใหญ่ตายกูปอไม่ใจเรื่องไร รวดก็รวดไปเลยจะรวดไปเลยไปรวยด้วยมันกังบินนั่นเจอ มันเนี่ยโอ้จำยามันโจ้คนนั้นมั่งคนนี้มั่งโอ้สารพัด ทีนี้พี่น้องครับเรากว้างเลยทางหน่วยงานเรามาเล่ง เหมือนท่านรองออกมาเล่ง ทีนี้แกบอกว่าเหตุผลที่ว่าเสี่ยแป้งอันนี้ที่จริงก็ตัดสิน คดี ไม่ใช่คดีอะไรเจ้าเดินนี่พี่น้องครับ ใกล้ๆว่า ปนจับ ไม่ใช่ว่าเป็นปืนไม่จ่ายปนจับแต่ว่าคดีก็ตัดสินไปแล้ว มันติดต่อจริงพี่น้องครับแต่ว่าคดีเดิม ก็บอกว่าหลังจากคดีเขาเลยต้องอย่างน้อยพ้น3 ปีนะห้ามประพฤติ ห้ามมีคดีขึ้นอีกโอ้มันเลยถ้ามีคดีนี้ก็เพิ่ม มาลาอีกหนึ่งเตาสองเตาสามเตาว่าไป เช่นว่าก็ว่าสมมติว่าคดีของแป้งอันนี้ก็ว่าไก่ปล้นนี่ไหม มีปืนไว้ครอบครองก็ตัดสินไปแล้วแต่วันนั้นนี้ พอเสร็จแล้วคดีเดิมที่ว่ามันมีอยู่แล้วครับ มันต้องทดอยู่แล้วคือว่าตั้งสร้างว่าที่แล้วว่าตา ไอ้พ้นจะ3 ปีก่อนนะเรามีคดีไหมต่อก็ว่าไม่ตั้งกวงคดีเดิม ทีนี้ถ้าเร่งว่า สั้นก็เร่งเลยว่าเมื่อเจ้าเลยว่า คนร้ายเมื่อทุกต้องขังมาก่อน ต้องพ้น3-4 ปีคดีเดิมมันคือมันว่ามันหมด หมดก็อย่างครับถึงควงแต่คดีไม่ทีนี้ถึงคดีเขาที่ว่าเรียกก็ไม่ควงที่ก็มี ก็เลยเป็นกันก็บันเลงใช่ไหม โอ้บ้านเลยคือก็ต้องควงที่คดีบางเรื่องครับเพราะบางเรื่องคดีเขาต้องสอบสวนอย่างละเอียดรอยพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่า โป้งครึมโม่มดทุกคดีวันนี้ก็คดีนั้นคดีนั้นนะครับเอาที่คดีไม่ใช่ว่าปลื้มครับไม่ใช่ข้าวรุดเหล่าเรื่องมาเล่นนะครับนะ มันเนี่ยสมมติว่าเราฆ่ามังบุกมังขี้มังจึงรวมหาปีจีเดียวเป็นไม่ได้พี่น้องครับคดีฆ่าคือฆ่าครับพี่น้องตอนนั้นคือตอนดักทรัพย์คือลักทรัพย์ คดียาเสพติดคดียาเสพติดคู่กันบังคับ นี่ก็เหลือนึงแต่ว่าแปงมึงไม่ต้องห่วงมึงไม่ได้แต่มึงแล้ว แกอยู่แล้วว่าจิตก็ได้คนแน่เชื่อจ้า ก็ว่าคนไหนที่ว่า พอเพียงเรียกว่ากันรวมกันตอนนั้นได้เรียกว่าโดนเหมือนกันเลยแปง7-8 คนนู้นมันโดนกันทุกคนเลย จริงๆนี่ไม่ใช่นักแค่แป้งแล้วฮะแป้งก็กันเนี่ยอ๋อมันเนี่ยอยู่บอกแป้งว่าแป้ง ที่แป้งนี่ไปให้เราไม่ว่านะเทไว้กับมาว่านี่นะ ตอนนี้เขาดำเนินงานแล้วไอ้บุจะไปคนจะแป้งว่าปนันปนันปนันนี่นะ ที่มีความผิดจริงๆนะ ก็ดำเนินงานกันไปแล้ว ส่วนคนในปวกควายเนื้อที่ว่าก็คำนวณก็แล้วไม่เพียงปกป้องเรื่องไม่ถูกต้องไม่ปกเพียงพอคือก็ไม่จำทีนี้นี่ก็ใจช่วยโกนไหล เสี่ยแป้งต้องเล่าให้หมดเลยตอนที่ว่าเข้าไป ตอนไหนโต๊ะจับ กี่เรื่องกี่เรื่องเล่าให้หมดบ่เล่าไม่หมดมาเช่ตอนหลังปันนี้นะแต่ไม่รับส้นกันจะไหม คือเรื่องก็อันแล้วอันเลยแต่นี่ก็เรื่องควรนะไม่อย่างดีนะแต่ว่าเมื่อยังรถ แต่คดีของมึงไม่ใช่ตัวประติวิทย์เอง คดีมึงจริงก็ตัดสิ้นประมาณก็9 ไป 20 ปีคดีปล้นได้รู้ว่าพยายามฆ่าได้หว่าไป ทีนี้แต่ว่าก็ว่านักก็ไปเลยแต่ว่าที่จริงไม่ใช่ถึงแต่นั้นเพราะคดีเดิมมันยังไม่ทันพ้นที่ เพราะมึงเคยติดร่างมาก่อน จะต้องรู้เร็ว นี่ไอ้ไม่เป็นหาปัญหาเลย เรากว้างๆคนเดียวไปน้องกันมันเนี่ยผู้จงเคยมีเปรียบร่างว่าจู้นี่พอออกมาจึงทำเรื่องทันที พอลูกปีใจก็ปังก้าวปังก้าว ไก่ใจได้ไม่ยายเนี่ยเป็นเอาหน้าไว้เหลืองเลยเพราะว่า โอ้แป้ง มานี่เดียวโอ้ปาเดียวที่ มาดิมารวมกันต้นว่าดิหาไป แป้งโอ้แป้งมาได้ว่าได้ มึงไปขี่เรื่องนี้เดี๋ยวกูที่เด็กมันขี้ไม่ออกหาไป แป้งโอ้แป้งวันนี้ลูกกูคันกูร้อนเนี่ยฮะก็เอามาแป้งไปช่วยยาวโอ้แป้งโอ้วันนี้มีคดีก็ เก่งว่ากายาเทพอิบแล้วก็ มีการเรียกการปนันปนีแล้วก็เอาเอินเจ้าอันจะไปเช่นเลยว่าปนันโตโรงอะไรเป็นโรงแล้วทีนี้สู้กันไปจอมแป้งมาลาวจะแป้งไปยาว ที่นี่รู้แล้วนี่แป้งว่ามึงจำไปอยู่แล้ววันก่อนจิตมาแล้ว เพราะว่าเรื่องโทษเขาวันฮะ มันยังไม่พ้นจุดที่ที่เขาพ้นมาแล้วแต่ว่ามันลุดเลยใจร่างแต่ว่าอยู่ในบริเวณที่ว่าต้องพ้นระยะเวลา3 ปี เห็นไหมนี่พวกเข้าใจคือคนติดร่างพี่น้องครับคดีใหญ่ๆดังๆนะครับ คดีร้ายๆนะครับต้อง3 ปีเมื่อก่อนว่าคืออันตัวมีเรื่องมีคดีไม่ที่ว่าเขาไม่กลัวหย่อนหลังใช่ไหม แต่เมื่อมีคดีไม่ขึ้นมาแล้วจะไม่คดีเดิมมันจะไปเลวจริงที่ไปเลวแต่ว่ายังไม่พ้นเวลาระยะ3 ปี ของคดีที่ไรๆเร่งกัน เห็นไหมพยายามปล้นพยายามฆ่าอะไรแบบนี้มันต้องเพิ่มโทษ เรื่องในร่ามลาว แต่มันนักเลย แต่ว่ามึงไม่ต้องกลัว ท่านรองมาเด้งแล้วให้เจ้ารถกับมันโดนกัน มันได้ประกันมาจริงอะไร พยายาม ทำไรร่างกายยิงทำไรกายแต่ไม่ได้พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ปฏิบัติงานก็ว่านะ เห็นไหมเขามีเขาอ้างได้เห็นไหมมึงอ้างตรงไหนอ่ะแล้วมึงเอามาอ้างไอ้มดตีไอ้แปงมึงอยู่น้อยโว้ยไอ้แปงไอ้ ทีนี้ถึงมึงเล่แต่ทีนี้ก็คนนู้นไปถึงไอ้การนิดคนนี้ไอ้การนิด ไอ้มาปืนมึงมั่งไอ้นั่นมั่งมูมั่งมั่งมั่งมัวไตไอ้ทีนี้ ไอ้เนี่ยแปงโง่ทีนี้มึงจึงนี่ก็ ว่านี่ร่างอันนี้ปนอันนี้นะแต่ว่าคุกอันนี้ไม่ปนเข้าใจไหม เพราะว่าคดีเดิมมันมึงพอรุดจะร่างไม่นานที่นี่ คือว่าคดีเขามันก็บอกว่าพอรักษาปีก่อนคดีเยอะๆพอมึงวางปันนี้พอลูกผีชายปั๊บมันก็บึ้มมันที่ก็ไม่ควรว่า ติดคดีตั้งเขาตั้งไม่ จึงอาจารย์รู้ก็เหมือนกันมันคดี แกก็ง่ายมาเลยก็ดูเลยว่ามันประปุกตัวปันปื้อใช่ไหมเพราะว่าเป็นผู้ที่เขาเหนื่อยเลยว่าหน้าว่าคงจะไม่นี่เลย ให้ประกัน มันเพียงคดีแต่ว่า ยิง คนที่ว่าไม่จ่ายปฏิบัติในการทำปฏิบัติงานไม่จ่าย เห็นไหมทีนี้ถึงทีนี้เมื่อเขาไปนั่น ก็เขาไอ้คนเกมาพยายามปอนก็รวมกับบนกันก็ทำเป็นเหมือนเดิมมันเนี่ยนะ เคยมาเคยนอนเคยบุ่งกันแล้วก็หมดเหมือนกันเนี่ย ทีนี้อาจารย์รู้นี่ก็มันไม่เจอว่ามันก็ยกกวงไม่จ่ายก็ยังกวงโต อันนี้มันประกันมาเลยนะอาจารย์รู้นะ มันที่ร้อยนอนมือได้ ใครว่าไม่ติด เพราะว่าก็ประกันมามัดเลย พอเรื่องก็ประกันไม่กี่นานมีวันก็เอาเข้าเรียกร้องเราเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ พูดอะไรว่า นี่ยาเสพติด พอยกยาเสพติดไปแต่ว่าดู ที่พูดยิงเจ้าหน้าที่ รวมกัน รวมกับบุญการยิง ได้ปะเนี่ย คือว่าทางนู้นก็แจ้งทางนี้ก็แจ้งพี่น้องครับเข้าใจไหมครับพระนี้ฮะเอาเก็บคนก็แจ้งพระนู้พระนู้เก็บคนก็มาแจ้งพระนี้คือพระนู้ห้าบาโจรพระนี้ก็ห้าบาโจรทีนี้นายตั้งปี ทีนี้มีชาวบ้านต้องร่ำคนไอ้ควายนู้นมันก็ว่าเป็นรำเมือง ใจชื่อ แต่ว่ากันว่า ไม่ใจเจ้าหน้าที่ก็ดีเชิงเจอก็มีความผิด มันก็ป้องกันใช่ไหมนี่พระนี้ก็ไอ้แป้งเหมือนกันนะมันจะไปตำรวจนี่ตื้อมาเอาจ้องกลางไปนั่นถึงบังคับก็มอบตัว ซึ่งก็นอนเป็นราเป็นปืนเลยแต่ว่าตอนจริงอาจารย์ไม่อาจารย์ผู้หญิงก็เรียกว่าไม่ใจแป้ง ไอ้นี่เนี่ยช่างผมก็มองเรียกว่าทีนี้ก็ทำมาโจ้ตองไปก็ไม่ใจได้ อย่าพูดกันครับวันนี้ดาวไม่มานะ ดาวเป็นพอเป็นวักเป็นตอนว่านี่ตั้งหน่วยงาน การ รัฐ รอง เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องคดีของเสี่ยแป้งก็แบบนี้นะ ชื่อว่าออกมาเร่งแถลงการในรายการนึงวิลงนะอาจารย์ผู้ชมรายกว้างไอ้ก็บอกเข้าใจว่าบางคนพี่น้องก็ไม่เข้าใจว่าเรื่องปันนั้นปันนี้ปันนู้นเลยใจว่าเข้าด้วยแต่เป็นคนเดียวก็ไม่ได้เข้าใจไหมซึ่งที่นี่เพราะว่านี่เพราะว่าท่านรองมาเร่งฮะท่านรองแต่พอดีอัยการสำนวนงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดมาเร่งวันนี้เลย ไว้วางใจได้เลยครับ คิดแล้วแต่ก็แกทำงานสำนักงานอัยการสูงสุดรองสอบสวน แกบอกว่ามอบตัวจ้ะ ที่ว่าแป้งวิธีเราเลยเบาแป้ง มันแล้ววิธีเองเลยใช่ไหม วิธีอะไรก็ได้ เราติดต่อใครก็ได้ที่มึงรู้จักโซ่อะไรแบบนั้นมึงก็จะไม่ไอ้ไม่มึงอย่าเล่นกันว่ามึงมาเช็ดนั่นก็มาเลยอ่ะ ไม่ใช่ที่แต่มึงเชื่อผมแต่ตอนนี้ ก็รู้ต่างประเทศเลยว่า แต่ตอนนี้นะหลักฐานก็ยังต้องรวบรวมไว้หมดก่อน ใครปิดหมาใครผู้บงการใครเป็นปรือก็เอาหมดตอนนี้ ทีนี้ถึงการสังคมกับพี่น้องครับ โจรก็เป็นโจรนะเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ คนไหนทำผิดก็ไปทำผิดตู้ทำตู้เนี่ยสังคมกับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ว่าหยัดก็ให้เป็นทางเดียวทางเพียนยอมรับ นี่ก็ยอมรับแต่ว่าคดีอื่นที่ว่า มันติดไม่เจมาจริงๆว่าคดีก็มันยังมีกันเท่านั้นนี่ ก็ว่ามันตื้อเอาสงครามแบบไม่ใช่เป็นข้าราชการเลยจำพี่น้องครับ นั่นไง เจ้าว่า จำนวนก็ไปก็คิดว่าคือไป บังแป้งไปปนใช่ไหม แต่ว่าไอ้คนไปแจ้งความว่าเขานู้นเขาไปปนมัน ไปโอมันเรื่องวันนี้ก็เขาไปแจ้งมันว่ามัน ไปพยายามก็ว่าตอนให้ไม่โอ้ยมัวหมดแล้วเดี๋ยวเชื่อแป้งนะเอาเป็นว่าปณิว่าตอนชุดชุดว่าเป็นเปิดไอ้ แป้งนะว่ามึงต้องติดใจจวนเลยนะ ตัวน้อยตัวเล็กก็ว่าไปบางทีก็พ้นไปนะมั่งมาอยู่นะ แต่อย่าลืมนะ แป้ง มันว่ามึงอยู่ที่ไหนเลยดีนะ วิชาเดียวนี่คือวิชาที่ว่ามึงเรียนไว้แล้วนะ เรียนรู้กับว่าการที่ว่าเมื่อก่อนมหาจักรเป็นโจรนะต้องมอบตัวเสีย ถ้าไม่มอบตัวก็ พวกก่อตายเสีย เจ้าว่าเรานี่ไปปือนี่ปือแต่ที่เราที่กานี่ไปที่กาโน่ไปปือ มันแล้วทำไมก็กลัวเดือดร้อนเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าไป ความไปก็เลยแหละมึงไม่มอบตัวเล็กนู้มึงก็จะว่า ตอนนี้มึงหรือไม่ก็ไปเลยบอกก็เรื่องมึงทั้งเป้ โบงาตางาไรที่ว่าขาตัวเขาจ้างอ่ะ ก็ยังไปที่ว่าตำรวจที่ตำรวจมึงราไปที่โบที่ว่า วางไปอะไรมึงได้ปนันเขาก็เกลียดมึงขึ้นกันไปก็ว่าไงดี แต่ตัวก็มึงมาตัวตลอดชีวิตไปก็นะแต่ก็ว่าอะไรเรื่องอะไรก็ดีอันคือหาก็เรื่องเมาเป้พี่น้องครับ ปนันปโนปเนวะบางทีว่าเรื่องว่าตำรวจไปเรื่อยว่าตั้ง หน่วยงานไปอื่นไปมันไม่ใช่ครับ คือเราต้องกว้างๆตรงกลางไปนะครับ นี่ในเราเล่นตัดรองไม่ได้ปณีลาใช่ไหม ถึงต่อเจ้าเราก็เรียกไม่ลาเลยกว่างไม่ลา <laughs> ตัวมาลานี่ตั้งลาพี่น้องครับ นี่วันนี้ตันรองก็มาให้ความคิดเห็นกับประชาชนให้รู้แต่ก็แจกต่อไปก้องจองคนนั้นนะเดี๋ยวพวกนำไม่ได้ครับว่าจองอะไรนะครับ บอกตรงๆ ทีนี้วันนี้คืนนี้ก็ ให้พี่น้องเราก็วันนี้นะก็ตาจะเรามาโบโตเราเนี่ยตรงนั้น ไปยาวเลยร่วงนะผมไปยาวสวัสดีครับท่านผู้ชม